ภาพรวมของราคาทองคำในบ้านเราจะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันจันทร์
เอ่อสำหรับอาทิตย์นี้ในมุมมองของ YLG ก็มองว่าโอกาสที่ทองคำจะย่อเนี่ยก็ยังพอมีอยู่
ค่ะ
หลักๆก็ได้มาจากข่าวที่เขาคอยกันของกระทรวงการคลังของเอ่ออเมริกา ซึ่งจะประกาศออกมาว่าจะขาดดุลเท่าไหร่ แต่ตามคาดเนี่ยมันมันต่ำกว่าที่คาดไว้
ค่ะ
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเอ่อกระทรวงการคลังจะขาดดุลประมาณ สิบสาม สิบสี่ ล้านเหรียญ
ค่ะ
แต่ล้านล้านเหรียญนะคะ แต่ผลปรากฏว่าประกาศออกมาเหลือ ห้าจุดเจ็ด หมื่นล้านเหรียญซึ่งน้อยกว่าที่คาดมาก นี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำให้ทองคำย่อลงมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของสหรัฐ แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยทั้ง Fitch Rating ก็ยังบอกว่าภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมเนี่ยก็จะมีการประเมินกันอีกครั้งหนึ่งว่าถ้า ทางทางกระทรวงการคลังสามารถจ่ายหนี้หนี้ของบอนด์ได้ก็คือว่าจะถึงวาระที่จะต้องจ่ายของ บอนด์ที่ไปขายในตลาดจะถ้าสามารถจ่ายได้ ตรงนี้ก็จะเป็น เครดิตอันหนึ่งของ อเมริกา แต่เชื่อว่าอเมริกาไม่สามารถจะจ่ายได้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการขยายวงเงินเพดานหนี้กันขึ้นมาอีก
ค่ะ
ถ้ามีการขยายกันขึ้นมาอีกก็อันนี้ก็จะเป็นผลบวกให้กับทองคำเพราะฉะนั้นในในกรอบของสัปดาห์นี้นะคะ
อืม ค่ะ
YLG ก็มองไว้ว่าอาจจะมีการย่ออาจจะเห็น หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เอ่อ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับ แล้วก็แนวต้านยังคงมองไว้ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเป็นบาทบ้านเราก็จะน่าจะอยู่แถว สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส บาทต่อบาทไทยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นแนวซื้อได้ แต่ถ้าเป็นแนวที่จะขายก็คือ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ห้าร้อย บาทต่อบาทไทยค่ะ อันนี้เป็นแนวที่สามารถจะขายได้
ค่ะ
ถ้าในมุมมองอาทิตย์นี้ก็คงจะเป็นในกรอบตามนี้ค่ะ
ค่ะก็มองยาวทั้งอาทิตย์เลยนะคะคุณพวรรณและในส่วนของกลยุทธ์ในการลงทุนล่ะคะ
ใช่ค่ะ ก็ย่อให้ซื้อค่ะ
ค่ะ
ถึงถ้าย่อลงไปอีกก็นักลงทุนคงไม่ต้องไปไปเป็นห่วง เพราะว่าแนวโน้มอนาคตก็ยังมีแต่ทางทางลบล้วนๆ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทองคำจะลงลึกก็คงจะมีน้อยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็มองแล้วปัจจัยที่ส่งผลต่อตลาดทองคำส่วนใหญ่เป็นปัจจัยลบนะคะแต่ว่าก็น่าจะส่งผลให้ราคาทองคำค่ะมีการปรับตัวลงมาได้บ้างนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะอาจจะลงไม่ได้ลึกมากนักนะคะแล้วก็นั่นก็คือมุมมองของคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์ค่ะรองประธานกรรมการของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะคะเดี๋ยวเราไปดูทาง